ทักทายค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวออก ตลาดนะคะ ก็ ทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าจะมาให้ดู เนี่ย สงสารมากเลยอะ่ะ ไม่สบายไม่ยอมกินอะไรเลย อันนี้จะให้ดู อันนี้คือ ลูกมะกรูด อันนี้คือมะกรูดนะคะ อันนี้จะให้ดู <laughs> มะละกอ เมื่อวานนี้มันจะสุกนะคะ แต่ไม่ได้เอาออก พอวันนี้โดนนกโดนแมงกินหมดแล้วค่ะ แค่วันเดียวเอง ก็เลยปล่อยให้มันกินให้อิ่ม <laughs> อันนี้ก็ มะเขือ พี่เขาปลูกไว้ มีคะน้าด้วยค่ะ ดูผักกาด ต้นเบ้อเร่อเลย อันนี้ก็ปลูกในกระถางเล็กๆเอาไว้กินเองนะคะ ก็ทุกคนสามารถทำได้นะคะ คนมะนาวดกมากเลยค่ะ มะนาว ดกมากเลยค่ะ ทุกคนมะนาวนะคะ อันนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวที่เอาไว้ใช้เองนะคะ แล้วก็ทำเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้ พามาดูสวนเล็กๆในบ้านค่ะ ก็ ที่จริงพวกผักพวก ที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ สามารถปลูกเป็นกระถางได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้อะไรก็แพง เราปลูกมาใช้เองที่บ้านก็ดีนะคะ ลองดูนะคะ ยุคนี้เราก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าออกไปอะไรก็แพงน้ำมันก็แพง ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็อยู่ที่บ้านนะคะ สั่งสินค้ามาใช้เอง ประหยัดค่าน้ำมัน ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ซื้อของมาตุนไว้หรือว่าปลูกผักกินเองเหมือนพี่ตานะคะ รับรอง ก็ หลบ แดดนิดนึงนะคะ แดดนี่ตัวสำคัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ครีมแพงแค่ไหนนะคะ คุณต้องกางร่มหรือใส่หมวกนะคะ เพราะว่าแดดนี่แรงมาก ฝ้ากระพวกนี้จะมากับแดดค่ะ ต่อให้คุณใช้ ครีมแพงแค่ไหนมันก็ไม่หายนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นแล้วมันฝังลึกมาก เพราะฉะนั้นตัวแดดนี้สำคัญค่ะทุกคนพี่ตาเองพยายามหลบแดดนะคะ ก็ยังเป็นฝ้าเลยนะคะ ถ้าเป็นแล้วหายยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอายที่จะกางร่มหรือใส่หมวกนะคะ ทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวให้ดู <laughs> ว่านหางจระเข้ค่ะทุกคนต้นใหญ่ไหมคะตัวนี้ ว่านหางจระเข้ค่ะ คุณประโยชน์เยอะมาก ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสำอางแพงๆตัวนี้นะคะ ผิวหน้าผิวกาย ผิวตัวแผลไหม้แผลเป็นเอาอยู่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือดอกกุหลาบนะคะ จุ่มๆอยู่เลย เดี๋ยวก็บานแล้ว เห็นไหมคะ มะกรูดค่ะนะคะทำแชมพูมะกรูดค่ะทุกคน มะกรูดก็ดกมะนาวก็ดกนะคะ ปลูก